ครับก็ขอกราบสวัสดีครับสำหรับพี่น้อง ชาว YouTube แล้วก็พี่น้องชาวหนังกลางแปลง ครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ แถวแถวศาลายานะฮะศาลายานครปฐม วัดสุวรรณรัตนารามนะครับ วันนี้ก็พามาดูหนังกลางแปลงอีกเช่นเคย นะครับ ก็จะเป็นใครทำไม่ได้อีกวันนี้ นะฮะซึ่งก็จะเป็นวันเพ็ญเฮอริเทจนะครับ วันนี้มา2จอครับวันนี้2จอมาขนานกัน ไม่ชนนะขนานวันนี้ ขนานกับอรชุนนะครับ ระบบเสียงก็เทคนิคซาวด์นะครับ ซึ่งอยู่ อีกด้านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็จะพาไปชมกัน นะครับ วันนี้ก็วันเพ็ญเฮอริเทจก็มาด้วยชุด24 ดอกนะฮะ24 ดอก power ก็ นะฮะเฮอริเทจนะครับ 12K วันนี้ 12K ของเราก็มาด้วยกัน 6 แท่นด้วยกัน นะ6แท่น แล้วก็ จะมี 3,600 แล้วก็ 1,500 นะฮะซึ่ง จะขับแหลมกับกลางนะครับ แล้วก็นี่ก็คือชุดปรุง ของวันเพ็ญเฮอริเทจนะครับ ก็จะเป็นเฮอริเทจทั้งชุดนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นคอร์สจะเป็นปี นะครับ วันนี้ก็ เรียกว่าฝนฟ้าก็จะไม่ค่อยเป็นใจกันสักเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะฮะว่าตกกันมา ข้ามวันข้ามคืนกันมาแล้วนะฮะ ก็จะตกอีกไหมนะคืนนี้ นะครับ สำหรับวันเพ็ญเฮอริเทจ วันนี้ ตอนนี้ก็เรียกว่า 100% แล้วนะฮะ ไม่ว่าจอเจอขึ้นเรียบร้อยนะครับ ไฟพาก็ ติดแล้วนะครับไฟพาก็ติดแล้วเรียบร้อย นะครับ อันนี้คือ สถานที่อาจจะคับแคบไปนิดนึงนะครับก็เลยต้องใช้ฮอนเทิร์นหลังตู้เอา เนื่องจากว่าติดสายไฟ นะฮะติดสายไฟ แล้วก็สถานที่ก็ ไม่เอื้ออำนวย วันนี้ก็มาด้วยกันจอ8 เมตรนะ จอ6 เมตรครับวันนี้6 เมตร เพราะว่าสถานที่แคบมาก นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะพาไปดู ทางด้านอรชุน ที่อยู่อีกฟากหนึ่งนะครับอีกฟากหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้นอรชุน นะครับ ส่วน ช่วงนี้ก็ต้องรอเวลากันไปก่อนนะครับรอเวลา ซึ่งเนื่องจากว่ามี พิธีสงฆ์นะครับเพราะ พระกำลังสวดมนต์กันอยู่ นะพระกำลังสวดมนต์กันอยู่ เดี๋ยวเราจะพาไป พี่น้องชาว YouTube ไปดู อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่กันติดทางรถไฟเลย นี่คือทางรถไฟนะครับ แล้วก็อันนู้นสถานีรถไฟ สถานีรถไฟวัดสุวรรณรัตนาราม อันนี้พี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาวหนังกลางแปลงก็ มารอกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะมารอกันเยอะเลยทีเดียว ก็เปิดกันไปแล้วหนึ่งยกนะครับเปิดกันไปแล้วหนึ่งยก ดังสนั่นลั่นทุ่งกันไป เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู อีกด้านหนึ่งซึ่งต้องเดินอ้อมนะต้องเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง ถึงจะ ข้ามไปอีกฝั่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านทีมงานอรชุน ภาพยนตร์ระบบเสียงเทคนิคซาวด์ ครับตอนนี้ก็มาถึง ทางด้านอรชุนแล้วนะครับนี่คือ ขุมพลัง หรือว่า power ของอรชุนภาพยนตร์ ซึ่งเป็นระบบเสียงของ เทคนิคซาวด์ นะครับเทคนิคซาวด์ อันนี้ก็มาด้วยกันหลายท่านด้วยกันนะครับ ก็วันนี้อรชุนก็ เสนอฉายด้วยกัน2ระบบด้วยกันนะครับ2ระบบ กับเตาถ่านกับดิจิตอลวันนี้ เราจะพาไปดูทางด้าน เตาฉาย นะครับ ทางด้านเตาฉาย อันนี้ก็ ฉายด้วยกัน2ระบบ
บอกพี่อ๋อไปแล้วเดี๋ยว ใกล้กล้องเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่อ๋อ แต่มิกไม่ได้ให้นะ
รถไฟมาแล้วครับตอนนี้ รถไฟมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ทางด้านตู้ลำโพงนะฮะ ก็ จะเป็นมองดูคร่าวๆก็เป็นสูตรของ ประดิษฐ์เจริญซาวด์นะครับ น่าจะเป็นดอก21นิ้วนะครับ นี่ครับ2ดอกตู้ละ2ดอก แล้วก็ฮอนก็ข้างละโหล นะครับ ไอ้ข้างละ6ปากนะครับ โหลหนึ่ง นะครับกับเสียงฮอน แล้วก็มาดู เสียงแหลมวันนี้เสียงแหลมมาด้วยกัน หลายแบบด้วยกันนะครับมาหลายแบบด้วยกัน มีทั้งหัวจรวดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น แหลมรุ่นเก่าเลย นะครับ หลายรูปแบบด้วยกัน นะครับ วันนี้ อรชุนก็จัดมาเต็มเลย ก็อรชุนก็เปิดไปแล้วยกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็รอทางด้านพิธีการ จบเหมือนกันนะ ถึงจะ เปิดกันอีกยกหนึ่ง ตอนนี้ฝนก็เริ่ม โปรยปลายมาบ้างแล้วนะเล็กน้อย นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาผ้าใบลงแล้วเนื่องจากว่า ฝนก็ได้ ลงเบ็ดมาบ้างนะครับ ตอนนี้พี่น้อง FC ชาวหนังกลางแปลงก็ มารอกันแล้วรอฟังเสียงก็ คิดว่าอีกประมาณคู่ใหญ่ๆคงจะได้ฟังเสียงกัน ก็เดิน ข้ามฝั่งมาทางด้านวันเพ็ญอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก่อนที่จะลาจากไป นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับว่า ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับองค์ชายด้วยนะครับ องค์ชายก็จะหาคลิปดีๆมาให้ชมกันอีก นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ